สวัสดีค่ะ คุณเคยเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยาก เปลี่ยนลูกตัวเองเนี่ยค่ะ ให้เขามีพฤติกรรมที่ดีขึ้น มีนิสัยที่ดีขึ้น แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนเลย แล้วก็ <coughs> ยังชอบที่จะเป็นอย่างเดิม ทั้งๆที่รู้ว่า นิสัยที่เราบอกเนี่ยดีกว่าเดิมนะ หรือว่าได้ลองทำสิ่งใหม่ อันเนี้ยมันจะดีกว่าเดิม แต่เขาก็ไม่กล้า ไม่อยากทำนะคะ เพราะว่าอยากจะอยู่ใน ที่ปลอดภัยของเขานะคะ วันนี้มีเทคนิคนึงนะคะที่อยากจะมาฝากนะคะว่าเทคนิคเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เด็กเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่สนุก ท้าทายแล้วก็ นำไปสู่การค้นพบที่น่ามหัศจรรย์นะคะ เทคนิคนี้ก็คือการพาเด็กเดินชมธรรมชาตินั่นเอง เพราะในธรรมชาติมีความหลากหลายที่ ไม่จบสิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจากแสงแดดสายลมหรือเงาต่างๆ นำไปสู่ การเห็นสิ่ง สิ่งหนึ่งที่เราเคยคุ้นชิน แต่กลายเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่คุ้นชินมาก่อน แต่ทำยังไงเด็กจะเห็นสิ่งเหล่านี้ มีเทคนิค 3 วิธีนะคะ ว่าเราจะชวนเด็ก สังเกตยังไงให้เห็นสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ เทคนิคนี้ก็คือการชวนสังเกตใน 3 เรื่อง ก็คือ 1. ข้อมูลเชิงคุณภาพ 2. ข้อมูลเชิงปริมาณ และ 3. ข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลนี้เป็นยังไงคะ ถ้าข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือเกี่ยวกับรูปร่าง ลักษณะ สี ขนาดนะคะ พื้นผิวต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเห็นว่าในธรรมชาตินี่มันมี เฉดสีที่ไม่เหมือนกัน เหลืองเหมือนกัน แต่เอ๊ะก็ไม่เหมือนกัน แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะอันนี้จะเป็นแค่คำถามประเภทอะไร ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ เช่นการที่เห็นจำนวนใบไม้ที่ร่วงลงมาตกลงร่วงลงมากี่ใบนะคะ หรือว่าอุณหภูมิของต้นไม้ การได้จับสิ่งที่ร้อน สิ่งที่เย็น ความสูง สูงเท่าไหร่ กะประมาณเท่าไหร่ เหล่านี้ค่ะ ก็จะทำให้เด็กเริ่มสังเกตลึกมากขึ้นจากเพียงแค่เห็นเป็นเพียงแค่ว่ามีต้นอะไรเท่านั้น และถ้าเราเพิ่มอีกการสังเกตหนึ่งคือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นต้นไม้ต้นเดียวกัน ถ้ามองตอนเช้าได้แสงแบบนี้ มองตอนเที่ยงแสงแบบนี้ มองตอนเย็นแสงแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนกันนะคะ การเปลี่ยนแปลง นอกจากแสงแล้วอาจจะมาจากสายลมที่พัดมา การสัมผัสหรือการที่เราเห็นรอยข่วนของสัตว์ที่มา เกาจนเป็นรอยเนี่ย เอ๊ะ ก่อนหน้านั้นเปลือกที่ไม่โดนเป็นยังไง เปลือกที่โดนเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เด็กรู้สึกสงสัยและอยากรู้และอยากมีคำตอบมากขึ้น ซึ่งตรงกับหลักจิตวิทยาของกลุ่ม Transpersonal Psychology ที่บอกว่าการเรียนรู้ในศตวรรษนี้เนี่ย จะทำให้คนมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ต้องเป็นการเรียนรู้จาก Known to unknown Known ก็คือการรู้ เรามีข้อมูลที่เรารู้อยู่ แต่ยิ่งเอารู้รู้รู้มารวมกัน จะนำไปสู่สิ่งที่ เอ้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย และตัวนี้ค่ะจะนำไปสู่การตื่นตาตื่นใจ และจะทำให้เขารู้สึกว่าเขากล้าที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกที่เกิดขึ้น และเมื่อเขาคุ้นชินกับการอยู่กับการเปลี่ยนแปลง ต่อไปพอเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวภายใน ซึ่งเป็นรูปนามธรรม คือตัวนิสัยเนี่ย เขาจะเริ่มรู้สึกไม่กลัวละ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีแต่นำไปสู่สิ่งใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ก็น่าจะลองเปลี่ยนนิสัยนี้ดู น่าจะลองทำดู ก็จะทำให้เกิดการก้าวพ้นข้อจำกัดของตนเองนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับการตกบ่อทองตามที่หลวงวิจิตรวาทการท่านบอกนะคะว่า การที่เรามีความทุกข์จากการที่เราจะต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ถ้าเราตะกายแล้วผ่านขึ้นมาได้ก็เหมือนเราได้ชุบตัว แล้วเป็นคนใหม่ที่ดียิ่งกว่าเดิม มีเสน่ห์มากกว่าเดิม แล้วก็ที่สำคัญมีการมองโลกที่แตกต่างไปจากเดิมมากยิ่งขึ้น ก็ลองดูนะคะ